นิทานสุดสาครและพระอภัยมณี ตอนที่ 2 นางผีเสื้อสมุทรผู้โดดเดี่ยว การผจญภัยของพระอภัยมณีดำเนินต่อไป ขณะที่พระองค์กำลังเป่าปี่อย่างเพลิดเพลิน บนโขดหินริมทะเล แสงอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้า ท้องทะเลเริ่มเปลี่ยนเป็นสีคราม ก็ได้มีเงาบางอย่างทอดตัวยาวเข้ามาใกล้จากด้านหลังของพระองค์ เงาที่ดูใหญ่โตและเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้น เงานั้นก็ค่อยๆ ปรากฏตัวขึ้นจากใต้ทะเล มันคือนางผีเสื้อสมุทรยักษ์ใหญ่แห่งท้องทะเล ผู้มีร่างกายใหญ่โต ใบหน้าดูน่าเกรงขาม แต่ดวงตาของนางกลับไม่ได้ดุดันอย่างที่คิด มันเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น และความโดดเดี่ยว นางผีเสื้อสมุทรไม่เคยได้ยินเสียงปี่ที่ไพเราะเช่นนี้มาก่อน
โอ้ เสียงอะไรกันนี่ ไพเราะจับใจยิ่งนัก เจ้ามนุษย์ตัวเล็ก เจ้าคือใครกัน
หม่อมฉันคือพระอภัยมณี <coughs> จากกรุงรัตนา
นางผีเสื้อสมุทรไม่เคยมีเพื่อน ไม่เคยมีใครมาเล่นด้วย เมื่อได้ยินเสียงปี่อันไพเราะ ก็รู้สึกพึงพอใจอย่างยิ่ง นางจึงเชื้อเชิญพระอภัยมณีให้ตามนางไป
เสียงปี่ของเจ้าช่างวิเศษนัก มาสิ มาอยู่กับฉันเถอะ ที่นั่นเงียบสงบ ไม่มีใครมารบกวน เจ้าจะได้เป่าปี่ให้ฉันฟังทุกวัน
หม่อมฉันดีใจที่เสียงปี่ของหม่อมฉันทำให้ท่านมีความสุข
พระอภัยมณีใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำใต้น้ำกับนางผีเสื้อสมุทรทุกวัน ทรงเป่าปี่ให้นางฟังเสมอ เมื่อได้ยินเสียงปี่ นางผีเสื้อสมุทรก็จะมีความสุขอย่างยิ่ง แต่บางครั้ง นางก็รู้สึกว่าร่างยักษ์ของตนอาจทำให้พระอภัยมณีรู้สึกไม่สบายใจ นางจึงปรารถนาที่จะอยู่ใกล้ชิดกับพระอภัยมณีให้มากกว่านี้
พระอภัยมณี ฉันอยากอยู่ใกล้ๆท่านมากกว่านี้ ฉันอยากอยู่เคียงข้างท่านเสมอ
ด้วยความรักและความปรารถนาที่จะใกล้ชิด พระนางผีเสื้อสมุทรจึงใช้พลังที่มีในตัว แสงสว่างจ้าส่องประกายทั่วถ้ำร่างกายอันใหญ่โตของนางค่อยๆ เปลี่ยนแปลง กลายเป็นหญิงสาวรูปงาม ผู้มีใบหน้าอ่อนโยนและรอยยิ้มที่อบอุ่น
ตอนนี้ฉันก็อยู่ใกล้ท่านได้แล้วนะ พระอภัยมณี
ท่านช่างงดงามยิ่งนัก
นับตั้งแต่นั้นมา นางผีเสื้อสมุทรก็มักจะแปลงกายเป็นร่างมนุษย์ เพื่ออยู่ใกล้ชิดกับพระอภัยมณี พวกเขาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในถ้ำใต้น้ำอย่างสงบสุข พระอภัยมณีเป่าปี่ให้นางฟังทุกวัน และนางผีเสื้อสมุทรก็มีความสุขมากที่มีพระองค์อยู่เคียงข้าง วันเวลาผ่านไปไม่นานนัก นางผีเสื้อสมุทรก็ได้ให้กำเนิดบุตรชายแก่พระอภัยมณี เด็กชายผู้นี้มีรูปงามเหมือนพระบิดา และมีร่างกายเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ พระอภัยมณีตั้งชื่อให้ว่าสินสมุทร สินสมุทรเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วในถ้ำใต้น้ำด้วยการเลี้ยงดูของนางผีเสื้อสมุทรผู้เป็นแม่ และได้รับการสั่งสอนวิชาความรู้ต่างๆ จากพระอภัยมณีผู้เป็นบิดา สินสมุทรเป็นเด็กที่ฉลาด กล้าหาญและซุกซน เขาชอบสำรวจถ้ำและว่ายน้ำเล่นกับสัตว์ทะเลต่างๆ
ท่านพ่อ ท่านแม่ วันนี้ผมเจอหอยมุกสวยๆด้วยครับ
ลูกรักของแม่ เก่งมากเลยจ้ะ
พระอภัยมณีมองสินสมุทรด้วยความรัก แต่ก็แฝงความกังวลเล็กน้อย เพราะพระองค์รู้ดีว่าตนเองและสินสมุทรยังคงถูกนางผีเสื้อสมุทรขังไว้ในถ้ำแห่งนี้ และยังไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้ พระอภัยมณีเริ่มคิดถึงโลกภายนอก คิดถึงแสงแดด คิดถึงผู้คน และคิดถึงการผจญภัยครั้งใหม่ พระองค์ไม่ต้องการให้สินสมุทรต้องถูกขังอยู่ในถ้ำนี้ตลอดไป จึงเริ่มคิดหาวิธีที่จะหนีออกจากถ้ำ พระอภัยมณีใช้เวลาหลายวันในการสำรวจถ้ำใต้น้ำแห่งนี้อย่างละเอียด จนพบว่ามีรอยแยกเล็กๆ ที่สามารถใช้เป็นทางออกได้ แต่ต้องรอนางผีเสื้อสมุทรหลับเสียก่อน เมื่อถึงเวลาที่นางผีเสื้อสมุทรหลับไหลอย่างสนิท พระอภัยมณีก็ตัดสินใจพาสินสมุทรแอบย่องออกมาจากถ้ำใต้น้ำอย่างเงียบเชียบที่สุด พวกเขาแหวกว่ายขึ้นสู่ผิวน้ำอย่างรวดเร็ว และไม่รอช้า พระอภัยมณีและสินสมุทรโผล่พ้นน้ำ แสงแดดอันอบอุ่นสาดส่องกระทบใบหน้า พวกเขาสูดอากาศบริสุทธิ์อย่างเต็มปอด ความรู้สึกอิสระที่ได้กลับคืนมา ช่างมีค่าเหลือเกิน พระอภัยมณีและสินสมุทรจะเดินทางไปที่ใดต่อไป และนางผีเสื้อสมุทรจะรู้หรือไม่ว่าพวกเขาทั้งสองได้หนีไปแล้ว โปรดติดตามได้ในตอนที่ 3 มิตรภาพใหม่ใต้ท้องทะเล